ชีวิตเนี่ยเรารู้แค่สองอย่างก็พอเพื่อนๆ เรื่องของทางกฎจักรวาลที่เราเอามาสร้างโชคดีกับตัวเราเอง กับเรื่องของคำสอนพุทธะที่สอนให้เราเนี่ยออกจากระบบของกรรมได้ เวลาที่หลังจากตายไปเนี่ยเราจะได้รอดพ้นจากนรก แล้วหลังจากนั้นมันก็จะวนไปตามวัฏจักรของการที่เราเป็นอริยบุคคล ก็คือสุดท้ายจะเข้าสู่นิพพานได้เอง ก็คือจะออกจากสังสารวัฏได้เอง ก็คือรู้แค่สองเรื่องนี้ก็คือสบายแล้วเพื่อนๆ ก็คืออะไร การสร้างโชคดีเนี่ย การสร้างโชคดีเนี่ยมันเป็นการที่เรารู้จักเอาพลังงานของจักรวาลเนี่ยมาใช้ เพื่อเสริมให้ชีวิตเราเนี่ย ที่คนทั่วไปเขาเรียกว่าโชคดีแหละจริงๆแล้วมันเกิดจากการกระทำของเราทั้งนั้น ซึ่งไปเข้ากฎของกฎของคำพุทธะก็คือทุกอย่างมันเกิดจากการกระทำของเราก็คือกรรม กรรมก็คือการกระทำของเราทั้งทางกายวาจาใจเหมือนกันมันก็คือเป็นวิทยาศาสตร์เลยนั่นเองเพื่อนๆ ดังนั้นการที่สร้างโชคดีก็คือเป็นการที่เราเนี่ยกระทำของเราขึ้นมาโดยมันมีหลักการอะไรบางอย่าง ซึ่งครูชีจะสอนต่อไป ก็คือเอาพลังงานเหล่านี้มาสร้างโชคดีให้กับตัวเราเอง แล้วส่วนคำพุทธะก็คือเราเรียนรู้คำสอนพุทธะที่แท้จริง ว่าวิธีออกจากระบบของกรรมเนี่ยทำยังไง ก็คือการที่เราจะต้องเป็นอริยบุคคลให้ได้ในชาติภพนี้ คือเราจะต้องตายอย่างรู้เรื่อง รู้เรื่องอริยสัจสี่ก็คือตายอย่างรู้ก็คือ รู้ว่าเราควรจะทำยังไง รู้ว่า